น้ำใจไทยเพื่อไทย ป้ายประชาสัมพันธ์บ้านคนดีศรีสตูลที่เห็นอยู่นี้ถูกจัดตั้งขึ้นมากว่า สาม ปีแล้วครับ ซึ่งก็เป็นป้ายแสดงถึงการทำความดีของคุณวรพจน์คงดี หรือคุณจิ๊บที่ใช้เวลาว่างในช่วงเช้าของทุกๆวันตระเวนขับรถไปตัดหญ้าริมถนนสองข้างทาง และสถานที่ราชการต่างๆ ในตำบลอุดัยเจริญ จังหวัดสตูล ซึ่งจุดเริ่มต้นก็มาจากครั้งหนึ่ง เขาเคยประสบอุบัติเหตุจนเกือบเสียชีวิต มีหนำซ้ำโดนคำสบประมาทต่างๆในการใช้ชีวิตทำให้คุณจิ๊บพยายามลุกขึ้นสู้ รักษาตัวจนหายดี แล้วก็อุทิศตนทำความดีแบบนี้ครับ
ต้องการลบคำสบประมาทด้วย มีคนพูดเอาไว้ ว่ามันเป็นคนป่วยแล้วมันจะทำอะไรได้ ผมก็เลยคิด ผมต้องการแก้แค้น ด้วยการ ทำความดี
ซึ่งทุนที่นำมาซื้ออุปกรณ์ต่างๆในการตัดหญ้าครั้งนี้ก็มาจากรายได้ในการทำไร่ทำสวนของคุณจิ๊บเอง และนอกจากคุณจิ๊บจะตระเวนตัดหญ้าบริเวณริมทางและสถานที่ราชการต่างๆแล้ว เขาก็ยังช่วยปลูกต้นไม้ ดอกไม้และคอยดูแลอีกด้วย ตกแต่งต้นไม้ดอกไม้ริมทางและตามสถานที่ต่างๆ จนทำให้บริเวณริมสองข้างทางในตำบลอุดัยเจริญดูสวยงามขึ้น และก็สะอาดตาต่อผู้ใช้รถใช้ถนนที่ผ่านไปมาอีกด้วยครับ
คนอย่างนี้ครับเหมือนน้องวรพจน์นี่คือหายากครับที่ว่าจะทำงานแบบนี้ จังหวัดสตูลเรานี่มีอยู่คนเดียวที่ผมเห็นทำอยู่ตลอดเลยครับไม่คิดอะไรสักอย่าง
ทุกครั้งที่ผ่านเขาก็ทำแบบนี้ประจำเขาไม่เคยจะได้รับเงินตอบแทนเขาไม่คิดก็อยากฝากให้เขาเป็นคนดีอย่างนี้ตลอดไป ให้เขาทำตัวแบบ แบบที่เขาทำอ่ะไม่ได้เสแสร้งอะไรนะเขาทำด้วยใจเขาเอง
การทำความดีเนี่ยการทำงานแบบนี้มันอยู่ที่ใจถ้าใจไม่รักแล้วก็ไม่ได้เลยทำไม่ได้เลยต้องใจรักจริง
แสดงว่าที่พี่ทำนี่พี่มีความสุข
ๆมันก็มีนะครับ ถ้าไม่มีผมก็คงไม่ทำ <laughs>
เรื่องจริงผ่านจอ